สวัสดีครับ ก็ วันนี้ ผมไอ้นี่เนาะผม จะลองกู้กล่องหลับ ไม่ใช่สิ ผมกู้กล่องหลับให้ลูกค้าแล้วลูกค้าให้จูนคร่าวๆให้ด้วย ก็เลยอ่ะโอเค แถมไปให้ ก็เลยอยากจะไอ้นี่ฮะอยากจะรีวิว โปรแกรม HondaFlasher ฮะ มันไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ ก็ในส่วนตัวผมถนัดนะ และผมก็ชอบด้วย มันผิดพลาดยาก วันนี้อาจจะแปลกหน่อยตรงที่ว่าเอารูปอวตารตัวเองขึ้น เพราะว่ามันมี user บาง user เอา คลิป YouTube ผมไป ทำเป็นสื่อการเรียนการสอน แล้วก็ไม่ลงเครดิตให้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกฮะ แต่แค่ ก็แปลกๆแค่นั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมทำเป็นสื่อสาธารณะแล้ว ก็ไม่อยากให้เอาไปเป็นหารายได้เท่าไหร่ ถ้าอยากจะทำเป็นสื่อการเรียนการสอนจริงๆ ก็อยากให้ทำเองฮะ อันนั้นก็เลย อยากจะบอกว่า ก็เลยวันนี้ก็เลยเอารูปอวตารขึ้นอ่ะ กล่องจะเป็นกล่อง A61 ลูกค้าให้เอามา ผ่ากล่องกู้ ลูกค้าทำหลับ ใครทักเล็บมือผมดำนี่ขอให้นี่นะ ขอให้หลับบ่อยๆ ส่วน กล่องนี้กู้ยังไม่ฟื้นเลยฮะ เป็น CRF 250 KZ A22 ถ้ากู้ฟื้นเดี๋ยวก็คงอัพวิดีโอลงกันแหละ อ่ะ ก็ ผมจะเริ่มแฟลชเลย ก็ เปิดโปรแกรม HondaFlasher ขึ้นมา ข้อดีของ HondaFlasher โปรแกรม Tune Pro ผมปรับจูนให้ลูกค้าก็จะจูนไว้ ผมปลดรอบไว้อยู่ 12,000นั่นแหละฮะ แล้วก็จูนเล็กๆน้อยๆตามสไตล์ผมไป ก็ผมจูนไม่ค่อยวิ่งนะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าผม เก่งไหม ผมจูนไม่ค่อยวิ่ง ผมจูนกลางๆฮะ ไม่ต้องคิดว่าโอ้ยคนนี้จูนขี้เหร่จูนกลางๆ ไม่ได้เทพเท่าไหร่ ผมออกตัวเลยฮะ ผมไม่ได้จูนวิ่ง ข้อดีของ HondaFlasher พอเราเลือก ROM size เสร็จเนี่ย ค่าต่างๆที่อยู่ด้านล่าง มันจะกรอกให้เองอัตโนมัติเลย มันจะผิดพลาดค่อนข้างยากฮะ ค่อนข้างยากเลยล่ะ ถ้าเราไม่จังไรไฟไหม้จริงๆ มันไม่ผิดพลาดหรอก เราก็กดเมนูไว้ฮะ แล้วเรา เลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ ผมจูนแล้วผมก็เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อป เป็น A61 test 1แล้วหลังจากนั้นมันจะฟ้องให้ off กุญแจ เราก็ off ตามมันนั่นแหละฮะ สักพัก มันก็จะฟ้องให้ on หลังจาก on ปุ๊บ มันก็จะเริ่มนับถอยหลังฮะ อันนี้นับถอยหลัง 14 วิ แต่ HondaECU จะนับถอยหลังอยู่ประมาณ คอมผมค่อนข้างช้านะ เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา เพราะว่าตัวนี้ผม activate license แท้ฮะ ก็เลยจำเป็นต้องไอ้นี่ฮะ จำเป็นต้องเอาฮาร์ดดิสก์ธรรมดา เพราะถ้าเป็น SSD มันลาโลกแล้ว มันไม่บอกลาผมก่อนฮะ แล้วผมสำรองข้อมูลไม่ทัน ก็เลยจำเป็นต้องเอาฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก่อน ก็จะช้านิดนึง หลังจากนั้นมัน erase ECU เสร็จมันก็จะเริ่มเขียนฮะ เริ่มเขียนข้อมูล ผมบอกได้เลยว่า HondaECU flasher เนี่ย มีข้อดีหลายเรื่องเลยนะ ถึงแม้ว่าการเขียนข้อมูลจะช้า แต่ก็ได้ในเรื่องของความละเอียดฮะ แน่นอนว่าทุกคนไม่อยากพลาดฮะ ความผิดพลาดทำให้เราหน้าซีดได้เหมือนกัน ตัวนี้จะพลาดยากกว่าฮะ ราคามันอยู่ 2,825 บาท ล่าสุดนะ ผมไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ผมแนะนำวิธีซื้อให้ได้ แต่ไอ้นี่แต่ไม่ได้จำหน่ายให้นะ ไม่ได้จำหน่ายให้ ราคานี้ก็ซื้อจากเจ้าตัวเลยฮะ ก็อีเมลไปถามได้เลย ส่วนวิธีแนะนำวิธีที่จะซื้อผมแนะนำให้ได้คร่าวๆสำหรับใครที่ชื่นชอบโปรแกรมนี้ ถ้าให้คะแนนจริงๆ สูสีกันฮะ โปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย support ผมขออัปเดตเป็นเวอร์ 6.0 เขาไม่ให้ ของผมเป็น 5.7 แต่ของ MCU ค่าย HondaECU อะฮะ ค่อนข้างจะตอบเมลดี support ดี ก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเลือกใช้เอาเนาะ แต่ในลักษณะของการเขียนข้อมูลหรืออะไรเงี้ย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอะฮะ ผมจะใช้ตัวนี้แหละ เวลาผมจูน เวลาผมแฟลชโน้ตบุ๊กผม แต่ถ้าเป็น PC ผมก็จะใช้ flasher ฮะ ก็สำหรับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยาวเกินไปไหม กว่าจะแฟลชเสร็จ ระยะเวลาในการแฟลชก็จะประมาณนี้ฮะ กว่าจะครบ 100% มันก็จะฟ้องให้ off กุญแจ ถ้าเขียนสำเร็จมันจะโชว์เลยฮะว่าเขียนเสร็จ แต่ถ้ามันขึ้นตัวแดงเนี่ยทำใจรอเลยนะฮะสำหรับเมนู Recover เนี่ย ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าอย่าไปคาดหวังมาก ถ้ามันหลับแล้วก็ไม่ฟื้นหรอกฮะ ไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่หรอก ก็ต้องพากู้อยู่ดีนะยังไม่เคยไอ้นี่เลย ยังไม่เคยใช้เมนูนี้สำเร็จสักครั้งเลย หลังจากโอเค มันก็จะบอกว่าเขียนเสร็จแล้วนะ เราก็ทำการ off กุญแจฮะ ผมก็ off แบตนั่นแหละ แล้วก็ ตอนนี้ผมพยายามจะ เข้าเมนู Tool ฮะ แต่มันติดโค้ดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าผมเสียบปลั๊กหน้ากล่อง อ่ะ ผม on กุญแจขึ้นมาใหม่ เมนูนี้ค่อนข้างรอนานนะฮะ ค่อนข้างรอนาน รอนานจนตกใจเลยล่ะ นาทีไหลไป6 นาทีละ มันก็จะฟ้องให้ Start Engine ฮะ จริงๆ ไม่ Start ก็ขึ้นนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ สำหรับการใช้งาน HondaECU flasher ก็จะมีเมนู Real Fuel Code ติดเยอะอยู่แล้วนะฮะ เพราะผมเสียบปลั๊กหน้ากล่อง ก็ติดประมาณนี้ อ่ะ โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นรีวิวโปรแกรม Honda flasher เนาะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็แนะนำได้แต่ผมไม่ใช่ตัวแทน แล้วก็ถ้าจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อแท้จากเจ้าของไปเลย อย่าใช้เวอร์ชัน crack ฮะ เพราะผมบอกได้เลยว่าบางครั้งมันค้างฮะ ค้างแล้วเสียงกล่องหลับฮะ ไม่ดีหรอกฮะ ผิดพลาดแล้วเสียราคา เสียตั้งราคานั้นฮะ ของแท้ก็2,800เอง2,800นิดๆ ก็เผื่อท่านใดสนใจก็ไอเนี่ยฮะ ก็เมลซื้อที่เจ้าตัวได้เลย ผม ไม่ใช่นายหน้านะ ผมก็แค่แนะนำเฉยๆ อ่ะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะ ขอบคุณครับ